อุ๊ย แฮอินจีซูทิ้งทวน Snowdrop ด้วยภาพคู่ ติ่งบอกพี่ดูเสียอาการนะคะ โดนแซวตั้งแต่ตอนแรกจนซีรีส์ลาจอสำหรับคู่พระนาง ที่คนเชียร์ให้รักนอกจอกันมากที่สุดนาทีนี้ อย่างจีซูBLACKPINKและพระเอกดังจองแฮอิน ล่าสุดหลัง Snowdrop ลาจอไปด้วยความประทับใจ ก็มีความหลังเล็กๆน้อยๆมาให้แฟนๆได้จิ้นจิ้นฟินฟินกันเป็นการสั่งลา ด้วยภาพคู่สุด exclusive ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน ซึ่งเป็นภาพโพลารอยด์ที่สตรีมมิ่งเจ้าดัง ดิสนีย์บวกฮอตสตาร์ไทยแลนด์ เตรียมไว้มอบเป็นของขวัญให้แฟนๆ ที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่จัดขึ้น ซึ่งงานนี้แฟนๆ เห็นแล้วอดจะแซวกันไม่ได้จริงๆ เช่น เปิดตัวคบกันหรอคะ ถ่ายรูปแต่ละทีนี่มัน แฟนโซนชัดๆ ตั้งแต่ดูผลงานของพี่แฮชแท็กจองแฮอิน มาพี่ไม่เคยเสียอาการและแท็กนักแสดงคนไหนมากขนาดนี้มาก่อนเลย หน้าเหมือนกันจริงๆ เหมือนจะเป็นเนื้อคู่ เฉียค่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย ก็จีบจีซูนะน้องน่ารักเราเห็นทีแรกยังปิ๊งเลย ถ้าเปิดตัวก็อย่าลืมแกล้งแกล้งตกใจกันนะคะฮ่าฮ่าฮ่าและอื่นๆ วิอุยแรงจิ้นเสียงเชียร์กระหึ่ม ใครๆก็รักใครๆก็ชักใบเรือไร้แอนตี้ให้ระคายใจขนาดนี้ ถ้าแฮอินจีซูเปิดตัวเป็นแฟนกันขึ้นมาจริงๆคงได้ร้องฮิ้วกันทั้งโลกแน่นอนเลยเนอะ